สวัสดีครับ พบกับครูโอ Surin Chamnankong นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดตู้เสื้อผ้า ว่ามีกระบวนการขั้นตอน การจัดตู้เสื้อผ้าอย่างไรนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การจัดโต๊ะหนังสือ และการจัดกระเป๋านักเรียนนะครับ ว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปได้เลยนะครับ
การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนการบ้าน รายงาน หรือวาดภาพ และใช้วางสมุด หนังสือ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการทำงานดังนี้ การวางแผน กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ หนึ่ง เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ สอง เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน สาม เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานและสิ่งของ และเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ สี่ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แยกประเภทของสิ่งของที่ต้องการเก็บ สอง หนังสือวางเรียงลำดับจากสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือกั้นหนังสือไว้ไม่ให้ล้ม สาม สมุดวางซ้อนกัน สี่ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด วางรวมในภาชนะที่หยิบใช้ได้สะดวก ปฏิบัติงานตามแผน จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามแผนที่วางไว้ ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูโต๊ะเขียนหนังสือที่จัดเก็บแล้วว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน สะดวกต่อการหยิบใช้งาน และเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียนและนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหาย การจัดกระเป๋านักเรียนมีกระบวนการทำงานดังนี้ วางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน หนึ่ง เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักเกินไป สอง เพื่อให้มีสมุด หนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน สาม เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย สี่ เพื่อป้องกันการสูญหาย กำหนดวิธีการจัดกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดูตารางเรียนประจำวัน สอง เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน สาม จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบและพร้อมใช้งาน โดยแยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน สี่ จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋า แยกเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบ ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูกระเป๋านักเรียนที่จัดเก็บว่ามีสมุด หนังสือและอุปกรณ์ครบตามตารางเรียน หยิบใช้งานและเก็บได้ง่ายหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
หลังจากชมคลิปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนปฏิบัติการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และก็จัดกระเป๋านักเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาที่ครูประจำชั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร หรือคลิปที่อัปเดตใหม่ๆ จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจครูโอ Surin Chamnankong ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ